กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองกระทู้กำหนดจัดงาน
ที่ปรึกษาท่านเลขานะครับหัวหน้าส่วนราชการครับทุกท่านนะครับและก็พี่น้อง
เวลา 15 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์
ย่างการทำเป็นปลายทอด นะครับ
ก็ ไประเบียบวาระ
คือในส่วนของการกำหนดงานการจัดงานนะครับก็จะนำเรียนไปนะครับว่าเริ่มตั้งแต่ 15 นาฬิกาเจ้าหน้าที่เทศบาลพร้อมเพรียงกันณบริเวณงานลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะครับแล้วก็ รับป้ายชื่อครอบครัวนะครับรับพาสปอร์ตครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมฐาน นะครับพิเศษนะครับในส่วนของแต่ละครอบครัวนะครับ แบ่งกลุ่มฐานกิจกรรมนะครับในการเรียนรู้นะครับครอบครัวผู้เข้าร่วมโครงการเข้าฐานกิจกรรมเรียนรู้นะครับครอบครัวต้องร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับ รับประทานอาหารร่วมกันทำอสต นะครับกระทู้และก็ทางเกษตรอันนี้ก็คือในเรื่องของการประกวดนะครับ และก็เวลา 19:03 ครับในการทำอาหารนะครับมอบรางวัลนะครับ ทีมที่ต้องการแข่งขันทั้งหมด5รางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศ1 2และก็รางวัลชมเชยนะครับ เสร็จจากนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดโครงการนะครับโดยนะครับท่านการรายงานโดยท่านปลัดตัวเลขท่านก็ปืนยาวยิงทุกทางนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับให้แข่งครับ ในก็ในซุ้มของฐานอาหารอันนี้นะครับก็จะมีหลังจากนั้นเวลา 22:30 น.ถึงเวลา 22 น.นะครับในส่วนของการอำนวยการนะครับในเรื่องของอำนวยการจัดโครงการให้เป็นไป
ของฝ่ายต้อนรับนะคะมีทางท่านอรุณวรรณเจมีรันเป็นประธานไม่
บุคลากรที่เปี่ยมล้นด้วยความสามารถและความชำนาญการ
ในส่วนของเว็บไซต์ แล้วก็ จอ LED
ของ ความสะอาดเรียบร้อยสองข้างทางก็ดำเนินการตัดหญ้า
ลมแรงนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมฝากไอ้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ
การจัดการจราจรและความปลอดภัยนะครับก็
ซ้อมทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มงานสักนิดนึงเพื่อว่าแต่ละ
หรือว่าอะไรยังไง ถ้ามันมีสองแนวทางแบบนี้ก็จะได้แบ่งไว้
ผมคิดว่า เราคงจะทำงานนี้ได้สำเร็จโดยเฉพาะกรมสวัสดิการสังคมที่
อยากให้ใช้เงินให้คุ้มค่ากับนักดนตรีนะครับเพราะว่าเราใช้งบประมาณ